สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากลงตัวลงท้ามาแล้วมันเดียว ถ้าพี่น้องขึ้นโคกขึ้นล่อครับ หาอยู่หากินนี่เก่าล่ะ ปลาก็กินแล้ว นี่พามากินจิปวมครับพี่น้อง หาก็จิปวมไปขวบมึงจัก ที่สหาที่ตัวนะครับ หาก็น้ำหอมน้ำห่อครับ น้ำหอมน้ำงอกบางใดเป็นโฮมดีๆโฮมบกโฮมไม้โฮมไรนะครับมันสิมักอยู่ แดดนี่สิอยู่สู้ส่วนหน่อยครับแต่ว่าผมนี่อยู่ส่วนหลายพี่น้อง คนบ่หลายหรอกจากสี่สิบห้าสิบตัวก็พอได้ขวได้ พอจะครับ จิบโปม อ๋อ คนทำกันครับมื้อเนี่ย ปลาก็หามาแล้วล่ะครับจักสองสามมื้อจังไปหาอีกพี่น้อง กินทั้งโคกก่อน กินทั้งโคกทั้งน้ำแล้วครับ กินทั้งน้ำหลายกับบ่แม่แนว กินทั้งโคกหลายก็บ่ดีครับเห็ดก็กินแล้ว กินที่ปม เก่าตัวที่ตัวที่ซาหาที่ตัวครับ โดนๆจะมากวนครับ เอามาค้นกันพี่น้อง คนเป็นหมู่ครับคนเป็นหมู่กันพี่น้อง ลงทางแล้วคนที่ปมบางนี่ กำลังเป็นปีครับเป็นปีกันแล้ว ก็จะแซ่บแล้วครับ พูด เลียดเลียดครับ คนง่ายดอกพี่น้องเป็นดินทรายครับ ถูเถอะครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาปลาเด็กน้อย <laughs> พี่น้องว่าคือเด็กน้อยบ่ครับ หน้าตามารอ คนใส่ใบไม้แล้วครับ เก็บหาคนไปยังน้อยก่อน จังเอาใบไม้ใส่ครับให้มันสีหลายตัวกันยังเอาใบไม้ใส่พี่น้อง ตอนนี้พระต้นหลายครับ นี่คนนึงครับ หาคนหัวไม้หัวไหลที่ไรพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ คนหนึ่ง กดไปเรื่อยครับ กดไปเรื่อยมันก็ค่อยได้ไปเรื่อยแหละพี่น้อง กดที่โป้มมันเนี่ยกดที่โป้ม มาทางนี้เหรอพี่น้อง ตัวเลิกตัวตื้นพี่น้องเอ้ยแล้วตัวก็เลิกจนว่า ล่าไอ้แล้วหมดแล้วครับ ตัวก็ตื้นตื้น แนวมักแนวมัก หัวก็แซ่บก้นก็แซ่บครับ ตื่นตื่นพี่น้องตื่นตื่นครับ ตัวนี้ตัวแม่ครับ ไปหารอบไปเลยครับ เราไปเราลองห่มเราลองเงาสิล่ะพี่น้องเอ้ย ออกแดดไปเลยครับเดี๋ยวนี้แดดกำลังแก่ ล้อมกันไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปวดครับลงไปตั้งปวดแล้วครับ ถ้าบนถอนมันออกปวดละ ครับพี่น้องก็หาคนไปเรื่อยทีละพี่น้อง อันนี้ก็หูจิบปนพี่น้องนะ ทีวีเยอะนะครับ คุยกันครับ แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่แดดยังเป็นมือเนี่ย จะไหวบ่ เดี๋ยวพ่อไป เดี๋ยวเรื่องแล้วง่ายบ่มือเนี่ย ที่แดดก็แค่ แดดฮ้อนฮ้อนที่ยุ่งหลายคือกันครับ ยุ่งกับพ่อยุ่ง แดดกับพ่อแดดพี่น้อง เลิกกันเลิกครับ โอ้บ่เลิก มาแล้วพี่น้อง ตัวแม่ได้พี่น้องนะ เดี๋ยวมาเรื่อยแล้วครับ ไปเลาะไปเรื่อยพี่น้องรอมันห่มมาจ้ะนะเอาห่มก็ห่ม เขาห่มทั้งหมดแล้วครับ หาน้ำห่มน้ำห้อยไปหมดละ เดี๋ยวคนไปมันกันเรื่อยๆครับ แดดก็พ้นครับ ให้แน่บ่เลิกพี่น้อง ตัวตัวเถือครับตัวบ่ตัวใหญ่ เลาะไปเรื่อยครับ พี่น้องเพิ่นว่า ดวงดีไปกับพ่อเห็ดมานะ ดวงซวยไปเก็บเห็ดกับพ่อครับ เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ยจะมาสลาพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย จนแล้วมันแล้วครับ เห็ดปวกตาบ นี่แหละเพิ่นว่า ดวงดีไปกับพ่อเห็ด ดวงซวยไปเก็บเห็ดกับพ่อ ครับเพิ่นว่า <laughs> มันนี้มันก็จิโป้มนี่น้อง ก็จิโป้มก็มาพอเห็ดเก่าเก่าแล้วครับว่าแต่มันแนวกิน กินได้อยู่เข็ดก็ได้ นอกจากเห็ดตายเบียร์ได้พี่น้องได้เขาจังบอกครับ ครับเอามันจิโป้มไปเรื่อยกันพี่น้อง จะได้ไป หัวไปทอดบ่ จักสี่สาหาสิบตัวบ่ ไปรอบไปเรื่อยครับ ไปขุดมันกันไปเรื่อยพี่น้อง ให้แน่ครับดินหลวมๆดินแจนไปแห้ง โอ้ยตายกูบิดไปแล้ว พี่ป้วมครับ นี่ตัวถึงเลยพี่น้องนะ ดีไม่ดีครับ ได้มาหลายเตือนแล้วพี่น้องครับ บางงีทิพตัวแล้วครับ ขอบคุณไปแน่ ส้มแห้งไปน้ำเนาะพี่น้องเด้อเพราะว่า ใครที่มีคนกับคนหลายติลาครับ พักผ่อนไปน้ำครับเศร้าห่มไปน้ำที่ละพี่น้องหาอยู่หากินตามบ้านเฮา หลายตัวแล้วมันเนี่ยมันติกัดกันเนี่ยมันเนี่ยพี่น้อง เพิ่นสิกัดกันครับ อันนี้เขาก็สิ ไปตองแหงใส่แล้วครับ มีไปตองแหงใส่หน่อย เพราะอันมีหมองอาศัยครับ เพราะมันลบได้ครับ มีเฟี้ยงพี่น้องกันเอาเฟี้ยงเขามีเฟี้ยงเอาเฟี้ยงใส่ครับ ไปตองแหงลงเอาไปตองที่เป็นตายได้พี่น้อง ตองแหงสิครับเขาไม่บีบี หยัดลงมันมีหมองอาศัยครับ ใส่ใบตองจังน้อยครับมันมีหมองอาศัยคันบ่มีหมองอาศัยเนี่ยมันติฮ้อนแดดครับมันติตายครับ สมแห้งแล้วมันจะหาคนต่อนะพี่น้องเนาะครับพี่น้อง คนไปเลยครับขึ้นโคกหนึ่งลงโคกหนึ่งสิละครับเอ้ย หาอยู่หากินครับ เพื่อจะได้มาแต่ละตัวนี่พี่น้อง เพราะมันธรรมดาเลยครับคนญี่ปุ่นมานี่ สุดยอดของความหลายเลยครับนี่คนหนึ่งครับ ทั้งตัวก็เลิกเลิก ตัวก็ตื้นๆครับ เบิ่งขวยห้วย มีสองหู หูเดียวเท่านั้นหูหูเป่ามัน คนต้องกันเบิ่งสิล่ะพี่น้อง คนน้ำแน่ซับแม่คนน้ำแน่เหรอครับ เป็นเลิกแต่เนาะตัวนี้เนาะ โอ้ยฟินบินเลยพี่น้องเลย แม่ม ไปบ้านบัวดอกบิง ว่า เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยนะครับ โอ้ยมันก็ถึงพี่น้อง โอ้ยผู้บักเลิก กำลังลงเสียกักพี่น้อง ไปพ้นไปเหมือนกันครับ เช็ค น้อยก็ดู เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยควยหนึ่งพี่น้อง ตากแดดมันแมบเลยครับ ตากแดดก้นมึงเคลื่อนละครับ ฮ้อนก็ฮ้อนตอนละ หอบได้พี่น้องเอ้ยครับ ตากแดดมันแมบเลยครับตัวนี้ โอ้ย เลียดเลียดเขาปลาเลยไปเลย เนี่ย ไปน้อยๆเนาะ แล้วท่งประทั่งเลยเนาะ อืม เลียดเลียดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> มาตั้งไก่ถึงอยู่ครับ ป้าหยาพ่อป้าหยาแล้วครับ บุกอย่างเดียวละ พองตากแดดพี่น้อง แดดก็ฮ้อนพ่อแดด เอ้ยหัวก็ถึง ครับ ตัวน้อยก็จะเป็นขุดเลิกครับครับ ไปก็ห้อมพี่น้องก็ห้อมก็ห้อมครับฮ้อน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 ครับ ฮ้อนครับฮ้อนครับ โอ้โห ล่าเหรอพี่น้อง ไปสมควรจะพี่น้อง พออยู่พอกินแล้วล่ะครับ ไปขุดมา ฟองตากแดดครับ ฮ้อนกับฮ้อน สามสิบหกองศาปะนะสารคามมันนี่พี่น้องเอ้ยอำเภอเมียงครับ แดดฮ้อนครับ พี่น้องได้มาเนี่ยก็ได้ครับ หลายตัวเติบครับประมาณ สี่สิบห้าสิบตัวแหละครับพี่น้อง นี่ได้ใบตองครับ ไปเก็บปมนะพี่น้องนะ นี่สิละชีวิตของคนอีสานหาอยู่หากินครับ ออกเก็บปมก็เอาเก็บปมครับ ถือบักง่ายเปียดเปียงเลยครับ เดี๋ยวมึงตาปลาเด้งหน่อยพี่น้อง <laughs> ขอบุญขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เราพี่น้องเนาะเพราะว่า หาอยู่หากินไม่ที่ละครับพวกก็สิ ที่ไปติบหาวแน่หาคนที่โป๊บแน่ที่ละพี่น้อง ลงน้ำก็ หาปูหาปลา หาหอยหากุ้งละครับ เพราะว่า หากินกันที่มีสองทางนั่นแหละพี่น้อง เป็นโคกกับลงทงกันละครับ ว่า ในน้ำเขาก็บ่ใหญ่หรอกครับหากินน้ำทงน้ำทาที่ละก็พอดีกันฝนตกมากก็ พอได้จับได้ใบปลากันเลยครับ พี่น้องทำมาอยู่ใส่กันอยู่ใกล้ๆละครับอยู่อำเภอเมืองสารคามมานี่ละครับออกจากบ้านไปปอมมากันยี่สิบกิโล ใกล้ๆกันละครับลัดทงไป อยู่คนละบ้านเด้อพี่น้องครับไปปอมครับไปปอมบ้านนันดูครับ ผมก็อยู่ตั้งพี่ละตั้งบ้านบ้านมาห้องน้อมแล้วครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทุกคนทุกคนนะพี่น้องนะ กดจอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากสำหรับนี้เนาะพี่น้องสวัสดีครับ มื้อต่อกันไหมครับมื้อนี้แดดแพงแล้ว